สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ หกเจ็ดนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ หกหกนะคะ แอดมินเอา เก้าเก้า นะคะ ว่าจะเขียน หกหก นะคะ แต่ก็ไม่ได้เขียนเนาะ จะเยอะเกินไปนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ สองศูนย์ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ศูนย์สาม นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ ศูนย์สาม นะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ เจ็ดเก้า นะคะ ก็เข้ามาเนาะ เข้าตัวกลับนะคะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ส่วนล่างนะคะ เจ็ดเจ็ด นะคะ ก็มานะคะ เจ็ดเจ็ด นอย วี ไอ พี นะคะ สามสอง นะคะ ก็มานะคะ สามสอง สวยงามนะคะ ส่วนล่างนะคะ หกศูนย์ นะคะ แอดมินเอา เก้าศูนย์ นะคะ พี่น้อง เจาะไม่เข้านะคะ ไม่งั้นมาทั้งบนล่างนะคะ พี่น้อง สรุปเข้ามาสองนอยนะคะ นอยปกติแตกบนล่างนะคะ นอย วี ไอ พี เข้าบนเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ไอ ดี ของแอดมินนะคะ ก็อย่าลืมแอดเข้ามานะคะ ไลน์ฟรีนะคะ มีจำนวนจำกัดเนาะ รับได้แค่ สี่ร้อย คนนะคะ ถ้าเต็มแล้วก็คือรับไม่ได้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี แปด เก้า ศูนย์ สอง นะคะ สองสี่ เก้าสี่นะคะ เก้าสอง สามสองนะคะ สามเก้า ศูนย์สอง สามศูนย์นะคะ หกห้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์นะคะ หกหกนะคะ เจ็ดเจ็ดเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี สามเก้านะคะ เก้าสอง หกห้านะคะ เก้าสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ อืม หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า